ดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนเบิ่งมาว่าคนหนายากพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เขาออกงานแรก
นายยากยังบ่มีฮอดสิมองสินางศาสตร์กับยุรถคันพุ่น ได้มาเจนจัวนางน้ำเขานี่จักเขาสิให้นางบ่
มื้อนี้เป็นมื้อแรกของออกงานทีมงานอีสานนครศิลป์นะครับบาง
บ่ว่าเรื่องบ่ดีค่ะมีแต่เรื่องดีๆค่ะ
<laughs> บางสิ่งบางอย่างอาจสิบ่ทันได้พร้อมบ่ทันได้ลงตัวปานใดนะครับ
พอดีศาสตร์บ่ทันเห็นศาสตร์อันค่ะก็เลยนำหาศาสตร์
นำหาของนะครับ
โอ้ยฮะได้นี่เข่ากับเพลงนี้เลย
ห้วยหาบ่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุขสุขเสียงแหบว่าพี่น้องแหบเสน่ห์ได้วันนี้ได้เตยสิริพรได้วันนี้นะ โอ้ยเสียงแหบ แต่ว่าเต็มที่นะคะเต็มร้อยแน่นอน งานแหลกแหกหมานแต่ว่าไม่ใช่วันเปิดวงนะ เปิดวงเป็นวันพรุ่งนี้วันที่แปดนะคะลุ้นรับ iPhone ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะ ได้ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น iPhone ลุ้นทำจมูกด้วย นุ่นกับซื้อบัตรคือกัน
หลายบักหลาย บักหลายเลย ของรางวัลบักหลาย
บ่หนึ่งกับบ่ใดกันหนึ่งบ่ดังกับ iPhone ละต้องได้ละวะ
อืม
พี่น้อง แนวคนมักกันเนาะ
โอ้ยสะอ่อนนะ
feel feel แฟน
ชื่อแฟนบักครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อแฟนครับ
โอ้มีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม
หนูเป็นเมียเป็นสุภาชัยค่ะ
เมียเบนสุภชัย
ใครนะ
เมียเป็นสุภ
เมียเบนสุภาชัย
เมียเมียเป็นสุภาชัย
เมียเบนสุภาชัย
โอ้ย
เบนสุภชัยใดปฐมติ
สาวาสนา
โอ้ยตัวจริงเสียงจริงนะคะเนี่ยนี่นางมี
อ่า
วันนี้อย่าลืมมาให้
มารยาทนะนั่งยกมือไหว้ทุกคนเลย
มาให้กำลังใจ
นะ
หมอลำน้องใหม่หมอลำอีสาน
นางนั่งทักนุ่นด้วย
นครศรีด้วยนะจ๊ะ
ครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะเปิดฤดูกาลแล้วค่ะวันที่แปดจ้า
อ๋อ น่ารักมากเลย
เปิดเปิดเปิดอ่าเปิดฤดูกาลอยู่ที่ไหนครับพรุ่งนี้
อยู่ที่มมม หมอขอนแก่น
มีเนี่ย
อยู่บ้านนนเรือง
บ้านนนเรือง
บ้านนนเลือง
ตำบลนนหลูบ
น้องลุบ
น้องลูบบ้างสิ
หนองหลูบเอา
บ้านโน้นโน้นลูบ
ตำบลแดงใหญ่
ตำบลแดงใหญ่
เอ้า ก็ถือจะคน
เอามาพี่ไผ่ถึงจะคนมาดิ
นนเลืองน้องหลุบ สาวาสนาคนดังทั้งโซเชียล
งานครับวาสนาพรปฐมนางเอก
เอ้า เดี๋ยวนี้เป็นเบนซ์สุภชัยแต่ก่อนแต่ก่อนใครแฟน
เอ็ดดี้ไม่ใช่แฟนหนูเขาทำเขาแค่แค่แค่เรื่อง
เหรอ
แอดดี้เป็นแค่โปกแก
ร่วมงานจ้ะเพราะว่าเอ็ดดี้ชอบแจ้งหนูกับเบนสุภาชัย
อ๋อ
เออแอดดี้ชอบแกล้งหนูกับพี่เบสสุภาชัย
วันนี้เบนสุภาชัยแสดงอยู่
เอ็ดดี้แค่ผ่านๆใช่ไหม
ปฐมเล่นอยู่ไหนครับวันนี้
ปฐมอยู่ไหน
ที่สารคามค่ะ
สารคาม
อ๋อ
อำเภอดอนยางบ้านดอนยาง
บ้านดอนยาง
ใช่
ใช่ใช่
ตอนนี้เราเราเล่นอยู่ที่ไหนครับ
มันวัดบ้านเลื่อมค่ะ
วัดบ้านเลื่อม ตำบล
ตำบล
เออคือมาถึก
เขาดูดอนป่ะเนี่ย
อุดร อำเภออุดร
เอาอำเภออุดรมาดิเอ้า
อยู่บ้านไหนน้องน้องน้องวาสนาอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านเดียวกันกับเบนสุภาชัยค่ะ
บ้านไหนอะ
บ้านไหนครับ
บ้านโคก
ฮะ
บ้านโคก
บ้านโคก
โคกได้โคกเฉยๆเลยติ
บ้านโคกอำเภอบ้านโคกตำบลบ้านโคก
โอ้ฟาด
อำเภอบ้านผือจังหวัด
โอ้เพราะมันผือ
อ๋อบ้านโคกบ้านเผืออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นึกว่าอำเภอบ้านโคกทำไมไม่เคยได้ยิน
จังหวัดบ้านโคก
ตะสะอ่อนเนาะโอ้
นางน่ารักนะ
น่ารักมาก
กระจกก็เลยบ่ไปซื้อก็เลยฝากเจ้า
แล้วน้องเกมยอดไผ่ก็มาเหรอ
ว้ายรู้จักเกมยอดไผ่ด้วยเดี๋ยว
รู้จักค่ะเกมยอด
รู้จักพี่เกมยอดไผ่ด้วย
กำลังมา นึกว่าจะไม่ดูคณะอื่นแล้วนึกว่าจะดูแต่ประถม
ไม่ก็ให้กำลังใจแบบทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะ
เขา เขาโอนด้วยไสล่ะ
หนูเห็นพี่เหมียว เคยเป็นลำซิ่งด้วยใช่ไหม
ฮะ
พี่เหมียว
โอ้ไปเลื่อนรถเก๋ง
เคยไปลำซิ่งด้วย
ไปลำซิ่ง
ไม่เคยไปลำซิ่งแต่แต่เคยขึ้น
ไม่เคยไปลำซิ่ง เคยขึ้นเวที
อ๋อ
ขึ้นเวทีอยู่
เฉยๆ รับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะอ๋อแล้วเจอกับ พวกว่า มาร์กอะไรนั่นเหรอแล้ว
อ๋อที่มาร์คจิรพันธ์
ไม่อ๋อ อ๋อมาร์คจิรพันธ์ขึ้นค่ะ
เคยเคยขึ้นเวทีด้วย
เคยเคย
กับอาร์ม
กัน
ว้าแสดงว่าติดตามนี่นี่
น้อย อาร์มน้อยด้วยใช่ไหม
ฮะใช่อามน้อย
อามน้อยใช
อามน้อย
่
กับพี่เจนไปด้วยใช่ไหม
วิเชียนใช่ค่ะ
พี่เชียน กูจักพระเอกกูจัก
ทำไมเขาจะรี
ไม่พัชรีใช่ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปเลย
พระเอกประเด็น
อ๋อแสดงว่าติดตามอยู่เนาะสู
ตามติดตามเมียวป่ะ
ติดตามอยู่บ่
ติดตามค่ะ
ติดตามเบียน
เออติดตาม
มาย้ายรถพะนะเพิ่นว่าเขาสิซ่อมสังกะสี
<laughs>
ร้องเพลงเลยเริ่มก่อน
รถเก๋งผู้ใดจอดอยู่หมองหันเอา
นี่แหละ
เนาะ
โอ้ยมันเลือกคนหลองน้ำถือกับประเด็น
ค่ะพี่น้องเบื้องหลัง
สี
กะสี อ่าเนื่องจากหลังเวทีมันแคบนะคะ เต็นท์บางเต็นท์ก็จะ
ที่วาสนา
อ่ากลางบ่ได้กะสิแย่ๆกันนั่งเอามันจะมาท่านเป็นสัดเป็นส่วนนะพี่น้องบ่สิว่าเอ้า
เป็นวาสนาอีสาน
คือเป็นท่อนๆเป็นมองนั้นมองนี่เป็นสับสนแต่มันมันมันยังไม่ลงตัวนะ
วันนี้มาเป็นวาสนาอีสานนครศรีหนึ่งวันนะครับ
ต่อไปมันก็จะเป็นเออล็อกมันก็จะเป็นล็อก คนเคยนั่งมองนี่ก็สินั่งมองนี่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปเวลาเขามาหลังหานมาหาศิลปินมันก็สิได้ง่ายนะพี่น้อง
ที่บ้านอยากร้องเพลง มันชื่อเพลงอ่าบุญพลาสัญญาฮักนะครับวันนี้
ปฏิว่าเอ้ามื้อนั้นเหมียวก็นั่งฟังนั้นมื้อนี้เหมียวก็นั่งฟังนี่
อยากเห็นวาสนาร้องยมยมคู่พี่จุ้ยครับ
มันอันนี้คือก็อย่างว่า มันแล้วแต่สถานที่นะคะ แล้วแต่สถานที่ที่หน่อยที่หลายที่หลายกันยายกันออกที่หน่อยกันจุ่มกันเขาพี่น้อง
วนมาเลยครับ เอกเกม
กะมือใดฮอดคำกับซอยกันแต่มื้อนี้บ่ทันได้มีหยังจากยายดอกรถห้าง
เพชรลำเพลินหรือเปล่า
ข่อยก็ใจเย็นอยู่ข่อยก็ว่าเป็นรถบ้านห้าง
ใช่เพชรลำเพลิน
บ่แม่นรถ
พระเอกเกมอยู่เพชรลำเพลิน
รถห้างน่ะก็คือ คือความว่า
กระโดด ละเนาะ
มันออกงาน ใหม่ สภาพมันก็บ่ทันได้เต็มร้อย
แม่นรถจอดโดนบ่ได้ใช้
อืม
ที่รถ
ออกมาบ่ทันได้วิทย์ขอนแก่นอยู่
เออใครอยู่ดอกไก่ของน้ำไปง่ายมากง่าย
ผ่านร้อนผ่านหนาว สู่ทุกข์สู่ยากกันมา
ตอนนี้ก็ทุกคนก็คือแบบ
แต่ต่าง
พี่นนท์ไปไหนนะ
เจ้าบอก
แต่
ร่วมด้วยช่วยกัน
เคยทอดใจ
เพิ่นกำลังจีบกันอยู่พี่น้อง
ก็อยู่ข้างกาย
<laughs> ตะสวรรค์นะ
ด้วยคำว่าแค
บ่มี
่
เบี้ยปากให้หยัง
พ่อแม่
<laughs> เบี้ยปากให้
เด้อ คำว่าคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฟ้าแล้วหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันนะ มาเจอปัญหา เข้ามารังแก
เสียงรถ
จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแล
จนเท่าจนแจ
ด้วยคำว่าเรา
อือเสียงดีด้วยเนี่ยเสียงดีด้วยเนี่ย
ขี้เดี๋ยวมาดิ
อยากถาม
โอ้ย
อยากถามหัวใจ
ไปว่าเป็นเรา
ว่าเจ้า ที่อยู่น้ำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไว้วันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้า คนด
สวรรีค์นะสิ
น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องไหล
อืม
บ่เคยย่านหรอกปัญหาน้อยใหญ่จะสู้ลุยไป ให้คน เขาย่อง มาดีเจมอนธนจิตด้วย
เออกระดน
จากหมดทุกคน
ละเนาะ ที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันที่ฮักเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหาแต่อายบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจที่มีอายผู้เดียว
โอ้ เอาเพลงไหนต่อครับเพลงไหนต่อครับ
เอาเพลง
เชียร์จินจินจุยวาด เฮ้ยคิมิโนโตะ
เอาเพลง
บ้านเฮกบ้านฮักเจวี
บ้านฮักเจวีจุยวาด
เจวี
เอาเพลง เอาเพลง
เอาเพลงอย่างบัดนี้ครับ
เอาเพลง
โยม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 
นี่
ยอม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 งามมองมองเลย
โยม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  ไปโยมนำอายบอ
มันจักมันจะไม่
เอา
โอ้ย
เอาเพลงปล่อยน้ำเข้านาเนาะ
เอาไปน้ำเสนาน้องบาทดิ
สวรรค์นะพ่อสิเปลี่ยนใจบ่พ่อสิเปลี่ยนใจจัน
ขึ้นแท่นขึ้นแท่นนั่งเอกน็อตแล้วนะ
ฮะ
มึงถามไปไงมึง
ถามเขาก่อนเขาร้องได้ไหม ถาม
โอ้ไอ้ลองเคยไอ้ไอ้ลองอยู่
มันขึ้นเท่าไหร่ปะเดี๋ยวมันขึ้นเท่าไหร่ไปน้ำเสนาน้อง
ให้ ให้ว่าน้องปล่อยน้ำน้าท้องน้อยน้องแห่
อ๋อหน้าทงหน่อยเอาขึ้นขึ้นก่อนขึ้นเลยไป
โอ้ย
โอ้ลูกข้อเก่าชั้น
อยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้รอปล่อยน้ำใส่น้าน้องบัดนี้คุณ
ไปอยู่ข้างหลังดอกเว้ย มือเฮาได้ มือได้ให้เต้นดีๆจังจะอยู่ไหม
นั่งเจ้าสิ
พี่เผา
ครับ
ลุงบอก
รีบ้าน
นี่ไหมข้างกัน
ผัวข่อยมา
สวัสดีครับพี่เผาลี่ครับ
ผัวข่อยมาตัวข่อยบ่ลืมข้าว
อืม
ปีนี้ฝนบ่ดีนากะแรงนากะแรงแห่งแหงคักแท้นอคักแท้
บัดนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหาเบิ่งบรรยากาศหลายๆปุ่นฟังทางนี้ฟังทางนั้นฟังทางนู้นฟังทางนี้
พ่อเด็ดโซเสวนา
คอยแม่ให้มา
นู้น
คอยสิงานบ้านใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังบ่ทันได้ว่าใคร
น้ำมาสิบ่ไหลใช่จ้ะ
คนครับ
แต่คือว่ามันนางนอนนี่มันเป็นมันเป็นคลองที่ทางสีน้ำไหล
เวทีกำลังตั้งนะครับตั้งแต่ตั้งคันบักหอยมันตำตี
เอา
หอดเดือดูสิทำกิน
บ่ขัดขวางคู่รักเพิ่นแล้วบัดนี้สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อน
ที่ให้อายเฮ็ดจังได้
นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ออกไป หาแต่งตัวแล้วก็อย่าง
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ไว้สวัสดีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมีเอ่อคลิปช่วงแต่งหน้าช่วงแต่งตัวให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาด้วยค่ะเด้อไปแล้ว
มองกล้องอยู่แม่ว่าจะอยากหัวเถอะ
ที่ได้คาดดำทำนา